นี่ตำปลาร้าบองค่ะปลาร้าบอง นี่เห็นไหม ใส่พริกสดพริกผงอีกไหมพริกป่นไหม
ชิมดูก่อนเนาะ
นี่ปลาร้าบองนะคะ ใส่ทุกอย่าง ใครอยากชิมมาเด้อมาเด้อมากินกับแม่น้อยนะคะ ทุกคน ใครอยากชิมนี่ อันนี้หลานตำให้ นี่อันนี้หลาน หลานเคย <laughs> อยู่จังหวัดน่านนะนี่คนจังหวัดน่านนะคะ ทุกคน <laughs> นี่
มาเลยครับนะตามเจ้าบ้องนะ
เออนี่ อันนี้คนน่านเด้อนี่ นี่หลานเคยน่านเด้อจังหวัดน่านนะคะทำปลาร้าบองกับยาย นี่เห็นไหมคะทุกคน
ลองชิมดูไหม
ชิมเลยเอาชิม
ชิมเหรอ
เออชิมเลย เป็นไง ตำให้มันละเอียด ขาดอะไร
ตัดหวานเท่าไหร่ไหม
ฮะ
ตัดหวานเท่าไหร่ไหม
ใส่ใส่ไปแล้วนะ
ใส่น้ำตาลเท่าไหร่เนาะ
ใส่แล้วนะ แต่
สักหน่อยยายสักหน่อย
จะใส่อีกก็ได้อ่ะ อ่ะนี่อ่ะ อันนี้น้ำตาล
ใส่ชูรสยัง
ใส่แล้ว อ่ะใส่สักสองช้อนเอาไปสองช้อน ช้อนอยู่นั่นแหละ ใส่เลย เออเอาอีก
สองช้อนเนาะ
เอาอีกช้อน เออพริกผงพริกป่นใส่อีกไหม พอไหมไม่ได้
พอแล้วมั้งเผ็ดแล้วนะ
เออ
ช้อนนึงพอแล้ว
อืม
เผ็ดเกินก็ไม่ดีอร่อยไม่อร่อย
อ่าโอเคพอแล้ว อ้าว จะผงชูรสอีกไหม
สักหน่อยก็ได้ไปมาเลย
สักหน่อยใช่ไหม
มันยังไม่นัว
ไม่นัวใช่ไหมไม่นัวไม่นัวอ้าวอันนี้ชูรสอืม โอเค
ไม่นัว
ปรุงเครื่องให้ทุกอย่างแล้ว มาเติมใหม่อ่าโอเคเอาสองช้อนไป ใส่เยอะอร่อยเยอะใส่น้อยอร่อยน้อยค่ะทุกคนมาเด้อนี่ปลาร้าบองค่ะ
เส้นอะไรเส้นอะไร
ปลาร้าบองยายน้อยสุกนะคะสุกนะ นี่ปลาร้าเป็นตัวตัวเลย โขลกให้มันละเอียดอืมอ่า ปลาร้าบองทุกคนมาเด้อมาเด้อมากินกับแม่น้อยนะคะ เห็นไหมเห็นไหม ตำปลาร้าบองปลาร้าบอง สับละเอียดมากเลยหลานเป็นคนสับนี่หลาน หลานเขยคนจังหวัดน่านนะคะ ไม่ได้เมียอีสาน อยู่ที่นี่ยี่สิบปีแล้วค่ะ จะเป็นจะเป็นคน คนอีสานไปแล้วคนคนคนเหนือ เออคนจังหวัดน่านจะเป็นอีสานแล้ว นี่โอเคค่ะแม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนทุกท่านขอบคุณ เอฟ ซี ลุงป้าเอฟซีทั่วโลก
มาชิมให้หน่อย มาชิมให้หน่อย
นะคะทุกคน อ้าวหลานสาวชิมหน่อยอร่อยไหมเร็วๆเร็วๆหลานสาวเอาช้อนมาชิมหน่อยอร่อยไหมลูก อ่า
ทำไหมครับ
อ่าหลานเช้าชิม ชิม
ชิมดูดูกุ้ง
เร็วๆสวัสดีครับ เอาชิมให้ยายหน่อยเร็วๆลูก
มันเป็นเจียวเหลวยังไงไม่รู้
ต้องทำไมเป็นเจียวแล้ว
อ่า อ่า เอาคำใหญ่ๆหน่อยสิ จะไป
คำเล็กๆก็อร่อย
อ่าชิมนี้อร่อยไหมเออแซ่บบอ
เห็นไหมเผ็ดไหม
พอแล้ว
พอแล้วใช่ไหม
พอแล้วค่ะพอแล้ว
พอแล้วใช่ไหม
โอเค
ไม่ต้องเผ็ดมาก
โอเค
รสชาติหวานอะไรได้หมดได้หมดเลยใช่ไหม
พอแล้วพอแล้ว
อืม
ไม่ไม่ต้องหวานมาก เจียวอย่าหวาน